ก่อนนั้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอโทษฮัลโหลใหม่แล้วนะฮัลโหลเรากลับมาอีกแล้ววันนี้มีอะไรจะโชว์ด้วยเป็นคือน้องเรา เออเราซื้อน้องมาน้องชื่ออะไรนะช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่คุกกี้ พูดผิด วันนี้อยู่กับบิ๊กบอสบิ๊กบอสก็มาถ่ายด้วยแล้วครั้งนั้นเราจำได้ไหมเราถ่ายคลิปอะไรไปเราถ่ายคลิปแจ็คกับพอมมี่แต่เราเราหันหน้ามาครั้งนู้นเราเหมือนเราดูกระเซากระเซอตอนนี้เราใส่ชุดอะไรมาแล้วเราใส่ชุดยูนิคอร์น นี่น้องตัวนี้ไงคุกกี้อ่ะน่ารักนะ ว่าจำคุกกี้ได้อะอุ้ยอุ้ยมานี่โอ้ยก่อนนั้นมากอุ้ยอุ้ย ขอโทษฮัลโหลใหม่แล้วนะฮัลโหลทุกคนวันนี้เราอยู่กับบิ๊กบอสใช่ไหมวันนี้เราซื้อน้องมาใหม่ชื่อว่าคุกกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันอะไรนะ เมื่อกี้มันฝืดหน้าไปน้องอ่ะมันมากอดลำเออ แท็บเล็ตพี่อ่ะแล้วมันก็คว่ำไงแล้วเลยต้องถ่ายคลิปใหม่แล้วแต่น้องเนี่ยไปเลย <laughs> หนึ่งบิ๊กบอสไปแล้วจากนั้นเรามีน้องอะไรมาโชว์ด้วยแทมดาละเล่มเต็มเต็มเมื่อกี้เห็นเลยนะตึงตึงตึง อุ้ยกอดแน่นมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ล้อเล่น น้องเรานั้นชื่อว่าคุกกี้คุก อุ้ยอุ้ยแล้วจะมากอดทำไมเนี่ยเอ้ย โอ้ น้ำลายเต็มเลย อุ้ย อาย วันนี้ก็คือมีของเล่นน้องมาโชว์ด้วยอันนี้คือน้องแบบตกใจอยากจะเล่นนะไม่ไหวไม่รู้มันแค่ไอ้นี้เองอะมันแค่สติกเกอร์เองอะเนี่ยตัวนี้แหละ ดูนะถ้าออกมาแล้วน้องก็จะเอามันมาเล่นน่ะ ตัวเนี้ย เนี่ยสไปเดอร์แมนเนี่ยแต่น้องเป็นผู้หญิงแล้วทำไมน้องจะชอบ อุ๊ย พอก่อนลุกพอก่อนพอก่อนคุกกี้คุกกี้หยุดหยุด เออ คุกกี้ก็คือแบบเทมวันฮันลันบัตแน่เลย วันนี้เราถ่ายคลิปตลกมาแล้วก็ยังไม่จบอันนี้คือบ้านคุกกี้ไม่ใช่บ้านคุกกี้อยู่ข้างบน อันนี้คือบ้านเอาไว้แบบกินอาหารให้มีคนมาเห็นคุกกี้แบบจ๊ะเอ๊ะจ๊ะเอ๊ะอะไรแบบนี้แหละทุกคนวันนี้ก็พอแค่นี้แหละ ทุกคนบ๊ายบายวู้ เดี๋ยวก่อนหน้านี้เราจะมี บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวหมอนออกไป บ๊ายบาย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 